ครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง BaoRin นะครับ แยกอุรุพงศ์นะครับตรงนี้ข้างบนก็เป็นทางด่วน ทางด่วนศรีรัตน์นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็เป็น แนวก่อสร้างนะครับของรถไฟฟ้าสายสีส้มด้วยนะครับตรงนี้ ใต้ดินแต่เขาอาจจะยังไม่ได้ก่อสร้างนะครับ ถนนหลานหลวงนะครับแยกยมราชตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะมีรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยนะครับ ตรงยมยมราชนะครับ ทางรถไฟนะครับที่จะเข้าหัวลำโพง นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนหลานหลวงนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับสายใต้ดิน ไปนู่นนะครับไป หลานหลวงไปผ่านฟ้า สนามหลวง ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ไป ขึ้นที่ศิริราช ไปบรรจบที่ ไปสิ้นสุดที่บางขุนนนท์นะครับนี่ตลาดมหานาคนะครับนี่ แยกสะพานขาวนะครับนี่คือโรงหนังเก่านะครับโรงหนังอะไรเนี่ย โรงหนังแอมบาสเดอร์หรือว่าโรงหนังปารีสนะครับอยู่ทั้งสองฝั่งนี่นะคือ เป็นโรงภาพยนตร์เก่านะครับตอนนี้ก็ ไม่มีแล้วนะครับ ถนนหลานหลวงนะครับ แยกสะพานขาว ข้ามคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ แถวตลาดมหานาค นี่ครับ รถก็เริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ เก้าโมงกว่าเก้าโมงครึ่ง สี่แยกหลานหลวงนะครับข้างหน้านี้ ตรงไปก็จะไปออกลาดดำเนิน ก็ติดไฟแดงนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปบรจักร เลี้ยวขวาก็จะไปขึ้นสะพานพระรามแปด สี่แยกหลานหลวงนะครับ จะไปออกผ่านฟ้าถนนลาดดำเนิน นี่โอ้โหดอกไม้สีเหลืองนะครับดอกทองอุไร ไม้มงคล <laughs> ตรงนี้ก็เป็นแยกผ่านฟ้าลีลาศนะครับ ถนนลาดดำเนินนะครับ ที่รถวิ่งอยู่ข้างหน้านู้นนะ นี่ครับถนนลาดดำเนินนะครับ ป้อมมหาการ บรรยากาศถนนลาดดำเนินนะครับวันนี้ข้างหน้าก็คืออนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะครับ นี่ครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ถนนลาดดำเนิน โอ้โห เขาขนอะไรกันเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ รื้อต้นไม้ออกปลูกใหม่ โอ้บรรยากาศสวยงามครับถนนราชดำเนิน แยกคอกวัวนะครับตรงนี้ ตรงไปก็จะไปสะพานปิ่นเกล้านะครับ นี่ ก็เป็นสนามหลวงนะครับข้างหน้า ถนนนี่โล่งดีนะครับแถวนี้ มุ่งหน้าไปทางสะพานปิ่นเกล้านะครับ นี่ครับจะไปขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้าข้ามไปฝั่ง ฝั่งธนนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแห่งหนึ่งนะครับสะพานปิ่นเกล้า ก็พานั่งรถเที่ยวนะครับดูบรรยากาศถนนหนทางนะครับในกรุงเทพมหานคร หลากหลายบรรยากาศนะครับ นำมาฝากกันนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามช่อง BaoRin นะครับโอ้ดอกไม้สวยงามนะครับ ดอกเฟื่องฟ้า ต่อไปก็จะขึ้นคู่ขนานลอยฟ้าอีกแล้วนะครับนี่ ตรงนี้คือ ถนน บรมราชชนนีนะครับคู่ขนานลอยฟ้า กลับบ้านนะครับทีนี้ก็จะไปออกถนนกาญจนาภิเษกไปพระรามสอง ดูบรรยากาศสบายๆนะครับ เมืองหลวงของประเทศไทยนะครับกรุงเทพมหานคร รถก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับสาย ยิ่งสายรถก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งนะครับ ถนน บรมราชชนนีนะครับคู่ขนานลอยฟ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง BaoRin ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ